สวัสดีค่ะสำหรับผู้สนทนาธรรมในวันนี้ คือคุณพจนีย์ พงษ์ธนนนท์กรรมการฝ่ายธรรมศึกษา พุทธสมาคมจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
สวัสดีค่ะ
และดิฉันลดาวัลย์ พ่วงนาคพันธ์หัวหน้าฝ่ายสวัสดิการสงเคราะห์ พุทธสมาคมจังหวัดนครราชสีมา วันนี้เราทั้งสองคนจะนำหัวข้อบทบรรยายธรรมของหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม มาสนทนากัน ขอเชิญท่านผู้ฟังรับฟังได้แล้วค่ะ
สำหรับหัวข้อที่จะสนทนากันวันนี้ก็คือเรื่องของปัญหาชีวิตกับกฎแห่งกรรมนะคะ เราทุกคนนี้ มีชีวิตอยู่ก็ต้องมีการดำเนินชีวิตด้วยการทำงานใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราออกจากบ้านมาก็จะมีปัญหาระหว่างทางเคยไหมคะ
เคยค่ะ บางทีก็ ถูกรถเบียด มีอุบัติเหตุ ได้เห็น ได้ยิน ซึ่งก็ตลอดทางค่ะ
ใช่ค่ะ
กว่าจะถึงที่ทำงาน
เพราะฉะนั้น นอกจากปัญหาระหว่างทางแล้ว พอมาถึงที่ทำงาน ก็อาจจะมีปัญหาที่ทำงานนะคะ หนักบ้างเบาบ้าง ไหนจะปัญหากับผู้บังคับบัญชา ที่ สั่งให้เราทำงานแล้ว งานก็อาจจะล่าช้า หรือว่าสั่งช้ารีบจะเอาเร็วๆ
ค่ะ
หรือไหนจะปัญหากับผู้ใต้บังคับบัญชาหรือเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยในระหว่างชีวิตของการทำงานเนี่ยย่อมจะเกิดปัญหาทั้งนั้นนะคะ ทีนี้ปัญหาระหว่างทาง ออกจากที่ทำงานแล้วกลับไปถึงบ้านมีปัญหาไหมคะ
มีปัญหาค่ะ อาจ
ปัญหาครอบครัวใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ปัญหาครอบครัวอาจจะเป็นปัญหากับลูกหรือปัญหากับภรรยาหรือว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรต่างๆก็อาจจะมีปัญหาพัวพันอยู่ในใจนะคะ เพราะฉะนั้น เราอาจจะพูดได้ว่าทุกคนที่เกิดมาเนี่ย ล้วนมีปัญหาทุกคนไม่เว้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องของวิธีการของชีวิตนะคะ ชีวิตของเราก็อาจจะผิดพลาดได้ทุกเวลานะคะ โดยเฉพาะเรื่องของจิตใจเนี่ย จิตใจของเราเนี่ยเหมือนกระแสไฟนะคะ คุณลดาวัลย์
ค่ะ
แล้วก็เหมือนลิงข้างบางชะนีด้วย ทำไมถึงพูดอย่างนั้นคะ เพราะว่า ใจของเราเนี่ยเร็วมากนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
เร็วเคลื่อนไหวเร็วคิดนู่นคิดนี่ แล้วก็ มีอารมณ์อยู่ตลอดเวลานะคะ
บางทีเราคุยกับคนที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย แต่จริงๆแล้วเนี่ยความคิดเราไม่ได้อยู่กับคำพูดเขานะคะ ความคิดเราไปที่อื่นแล้ว อันนี้จะเป็นบ่อยเลยค่ะ
ใช่คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้
ค่ะ
เรามีการทำงานได้ผิดพลาดนะคะ ชีวิตเราคืออะไรกันแน่ เราก็ไม่ทราบหรอกว่าชีวิตคืออะไร เพราะเกิดมาเนาะ
ค่ะ
ก็ต้องมีการดำเนินชีวิตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เราเป็นลูกพ่อแม่ให้กำเนิดเรามาตั้งแต่เด็กนะเลี้ยงดูเรามาจนถึงวัยเรียนวัยทำงานต่างๆนะคะ เราก็มีชีวิตมาอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็ เอ๊ะ เกิดมาเนี่ย เราเกิดมาเพื่ออะไร บางคนเกิดอยู่บ้านนอก บางคนเกิดอยู่ในเมือง บางคนเกิดในปราสาทราชวัง บางคนเป็นลูกเศรษฐีมหาเศรษฐี
ค่ะ
บางคนก็เป็นลูกคนยาจกยากจนนะคะ เราเกิดมายังไงเนี่ย เพราะอะไร เพราะเราเลือกเกิดไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราไม่รู้เลยว่าเราเกิดมาแล้วเราจะเป็นอะไรใช่ไหมคะ เราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเกิดมาก็มีคุณพ่อคุณแม่ที่ให้กำเนิดเรามา คุณพ่อคุณแม่เราเปลี่ยนแปลงได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ เราเลือกพ่อแม่ไม่ได้
เราเลือกพ่อแม่ไม่ได้เราจะเลือกว่าเราอยากไปเกิดแต่เป็นมหาเศรษฐีอย่างนี้ได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ไม่ได้อีกนะคะ
ก็ไม่ได้ เราเลือกไม่ได้ นั่นแหละมันคือปัญหาชีวิตที่เราเปลี่ยนไม่ได้ แต่ชีวิตของเราเนี่ย เราจะมีเพื่อนกี่คนเลือกได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ บางคนเราไม่ชอบเลยค่ะ แต่ทำไมเราต้องมาทำงานเขาต้องมาเจอเขาบ่อยๆ อย่างนี้ก็มีนะคะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้จะมีแฟนกี่คน
อันนี้น่าจะได้ไหมคะ
<laughs> ตรงนี้น่าจะเลือกได้ใช่ไหมคะ หนักไปกว่านั้นอีก
<laughs>
แต่งงานแล้ว มีสามีกี่คน มีภรรยากี่คน อันนี้อยู่ที่เรา
ค่ะ
ที่เลือกได้ แต่พ่อแม่เราเลือกไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนมีเหตุผลในชีวิตนะคะ มีเหตุผลในชีวิต ความหมายของปัญหาชีวิตก็เป็นอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
การเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะคะ มนุษย์เกิดขึ้น1คน เท่ากับว่าอาจจะมีสัตว์เดรัจฉานเนี่ยเกิดขึ้นได้ตั้ง1ล้านตัว
ขนาดนั้นเลยเชียว
นะคะ ค่ะในทางพุทธศาสนาก็จะมีกล่าวในเรื่องนี้กันมา
ค่ะ
หลายๆข้อคิดหลายๆประการนะคะ คำว่าสัตว์เดรัจฉานเนี่ยหมายความว่าไม่ใช่มนุษย์อันนี้เราทุกคนรู้
ค่ะ
แต่คำว่าเดรัจฉานเนี่ย ที่เรียกว่าเดรัจฉานแล้วความหมายก็คือมันไม่มีปัญญา นะคะไม่ใช่เฉพาะว่าหมูหมากาไก่อันนั้นไม่ใช่นะคะเดรัจฉานแปลว่าขวางแปลว่าไม่มีเป็นผู้ไม่มีปัญญา
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีสติสัมปชัญญะเหมือนมนุษย์ คำว่ามนุษย์ คือผู้ที่มีสติอยู่แล้ว มีสัมปชัญญะอยู่แล้วแต่ไม่สามารถเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ในกิจวัตรประจำวันของตนเองได้ จึงได้มีข้อผิดแผกแตกต่างกันออกไปในกฎแห่งกรรมจากการกระทำของตนเองนั้น นะคะมันก็มีความผิดอยู่ไม่ใช่น้อยนะคะ
อืม โชคดีนะคะที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ นะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่ง เมื่อชาติก่อนเราเกิดเป็นอะไรเราก็ไม่สามารถทราบได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ณขณะนี้เนี่ยเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยถือว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้นยากใช่ไหมคะ
เป็น
อย่างที่คุณลดาวัลย์พูดเมื่อกี้
ค่ะ
เกิดเป็นมนุษย์นั้นยาก แต่ที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ได้เนี่ยถือว่าเราโชคดีมากแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าจะโชคดีสองชั้น ชั้นที่หนึ่งก็ได้แก่ เกิดมีรูปร่างหน้าตาสวยงาม เกิดมาอาการครบ 32 นะคะ นั่งอยู่ในท้องมารดาครบ เกิดมาเติบโตขึ้นเป็นสุภาพบุรุษ สุภาพสตรีที่มีดีอยู่ในตัว นอกเหนือจากร่างกายครบ 32 แล้ว ตาไม่บอดหูไม่หนวก ไม่ง่อยเปลี้ยเสียขา ท่านทั้งหลายก็คิดตามไปด้วยนะคะว่า อ๋อ บางคนอาจจะบ่นน้อยเนื้อต่ำใจว่า โอ้ยเราโชคไม่ดีเลย เกิดมาทำไมยากจนอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ ตามภาษาทางธรรมะ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเกิดมาครบ 32 นี่ถือว่าเราโชคดีที่สุดแล้วนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าเราเกิดมา มีอาการครบ 32 ถือว่าโชคดีแล้ว เราเกิดมาเนี่ยเพราะบุญกุศลแท้ๆนะคะ ที่เกิดอย่างนี้มีอาการครบ 32 อย่างนี้ด้วยบุญและคุณสมบัติที่ดีในชาติปางก่อนที่เราได้ทำมานะคะ การที่เกิดมาเป็นมนุษย์ได้อย่างสุดซึ้งนั้นก็เนื่องจากมีคุณสมบัติของมนุษย์มา ถ้าท่านทั้งหลายไม่มีคุณสมบัติของมนุษย์แล้ว ท่านอาจจะเกิด เป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่มนุษย์ เพราะอย่างที่คุณลดาวัลย์ได้พูดมาแล้วว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้นแสนจะยากใช่ไหมคะยากที่สุดเลย
เป็นเรื่องยากค่ะค่ะ
บางคนเป็นมนุษย์แล้ว ก็มาทำความเป็นมนุษย์ของตัวเองให้ต่ำต้อยถอยหลังลงไป อันนี้น่าเสียดายนะคะ
อันนี้เราจะพบอยู่บ่อยๆจาก ข่าวทางสื่อสารมวลชนนะคะ
ค่ะ
เอาใกล้ๆตัวนะคะในประเทศไทยเนี่ยเราจะพบระยะหลังเนี่ย
ค่ะ
เป็นเรื่องที่น่าตกอกตกใจนะคะ ในเรื่องครอบครัวอย่างเช่น มีเด็กผู้หญิงที่วางแผนฆ่าแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเราไม่เคยได้ยินได้ฟังมาจากเก่าก่อนพอเรามาได้ยินมาสมัยนี้เนี่ยเราค่อนข้างจะตกใจ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นี่แหละคือการทำความเป็นมนุษย์ให้ต่ำต้อยลงนะคะ ทำโชคดีของตัวเองให้เสียไปนะคะ เพราะนั้นความเป็นมนุษย์ก็จะหมดไป สิ่งทั้งหลายก็มาแทรกแซงอยู่ในจิตใจ ก็โดยที่ว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยอาจจะสวยโสภานะคะ แต่ที่เราเรียกว่ามนุษย์เนี่ย ร่างกายก็ บริสุทธิ์ หน้าตาก็อาจจะ ถ้าผู้ชายก็หล่อเป็นพระเอกได้อย่างเงี้ย
ค่ะเอาป้า <chuckles>
<laughs> นะคะ เป็นโอป้า ถ้าเป็นผู้หญิงก็สวยระดับนางเอกอย่างนี้ ใครก็สู้เราไม่ได้ นี่ถือว่าโชคดีนะคะ ถือว่าโชคดี แต่เลสไนประการใดคนเราจะแตกต่างแยกกันออกไปอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ในเมื่อเราได้มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์นะคะเราก็ลองมาดูซิสิ่งที่ชีวิต ของคำว่ามนุษย์ต้องการเนี่ย มีอะไร เพื่อเป็นข้อคิดเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตต่อไปในโอกาสข้างหน้า เราทุกคนเนี่ยต้องการมีความเจริญด้วยกันทุกคน ต้องการมีความรู้ มีหลักมีฐาน ต้องการให้มีงานทำ ต้องการที่จะมีคู่ครองเป็นทองแผ่นเดียวกัน ต้องการมีมนุษยสัมพันธ์ในสังคม จะได้อยู่ร่วมกันอย่างผาสุก อยู่ด้วยกันด้วยความเมตตาธรรม อยู่ด้วยความสุขสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจ ไม่ต้องการอยู่กันด้วยความหวาดระแวงแตกแยกนะคะ เนี่ยคือ ความมุ่งหมายของมนุษย์ แต่บางคนก็ไม่ได้มีความเข้าใจอย่างนี้นะคะ บางคนเกิดมาเป็นมนุษย์ แต่ก็ทำความมนุษย์เป็นมนุษย์เนี่ยให้ผิดแผกแตกต่างกันไป มีอย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ค่ะ อย่างเช่นที่ เรื่องของสิ่งที่ทำให้ชีวิตเกิดมาไม่เหมือนกัน ก็เกิดมาจากกฎแห่งกรรมนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นคนเราเกิดมาเนี่ย อย่างที่พูดไปแล้วว่าเกิดมาเหมือนกัน ได้เป็นมนุษย์ อาการครบ 32 นะคะ หน้าตาสะสวยสวยงาม นะ มีตา มีปาก มีฟันครบ 32 แต่จะผิดแผกแตกต่างกันตรงไหนคะ ก็ตรงที่ว่าความเป็นหญิงเป็นชาย เพศใช่ไหมคะ
ค่ะ เพศนั่นเองค่ะ
เพศแตกต่างกัน เพศหญิง ก็จะมีคุณลักษณะคุณสมบัติอย่างหนึ่ง เพศชายก็จะเป็นอีกแบบอย่างหนึ่ง แล้วในยุคสมัยนี้ก็อาจจะมี
เพศที่สามค่ะค่ะ
เพศที่ 3เกิดขึ้นมาอีก
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็ไม่ได้ว่าจะแยกออกไปนะคะ เพราะว่า
ไม่ใช่เรื่องที่เสียหายนะคะค่ะ
ไม่ใช่เรื่องเสียหายแต่
ไม่ใช่เรื่องเสียหาย
เป็นเพศที่3ที่ สภาพเดิมของเขาก็คงความเป็นหญิงคงความเป็นชายอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ ถ้าเราจะแยกออกไปว่า เอ๊ะ เหตุใดถึงเป็นอย่างนี้ ก็แยกออกไปได้ตามกฎแห่ง
กฎแห่งกรรมนั่นเองค่ะ
กรรม ค่ะ ตามกฎแห่งกรรมตั้งแต่ชาติก่อนๆที่เราได้สร้างได้ทำมานะคะ การกระทำของแต่ละคนไม่เหมือนกันตั้งแต่ครั้งอดีตชาติ จึงก่อให้เกิด ชาตินี้
ค่ะ
ที่มีความแตกต่างกันนะคะ คุณลดาวัลย์
ค่ะ
เกิดมาไม่เหมือนกัน เทพเจ้าทั้งหลายเขาก็ดลบันดาลให้เกิดมาตามฐานะของบุญวาสนาที่ได้ทำเอาไว้นะคะ
อ๋อ ที่เราทำมาค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าเราแข่งเรือแข่งแพเนี่ยพอจะแข่งกันได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีกำลังก็พายจ้ำพายจ้ำเอาชนะ
<chuckles>
ยิ่งซ้อมเยอะพละกำลังก็ยิ่งมาก
ใช่ค่ะ
ก็สามารถที่จะเอาชนะได้ หรือว่าการแข่งขันกีฬาต่างๆอะไรเนี่ยนะคะ ก็อยู่ที่เรื่องของการฝึกฝน
ค่ะ
สามารถแข่งขันเอาชนะได้ ทีนี้ เรื่องของบุญวาสนาเนี่ยเราแข่งยากมากนะเราจะแข่งกันเนี่ยแสนยากลำบากนะคะเพราะนั้นชีวิตเราจะแข่งอย่างไรบางคนไม่มีบารมีมาแต่ชาติก่อนวาสนาก็ไม่เกิดบางคนจะต้องมีบารมีก่อนถึงจะมีวาสนาเกิดขึ้นนะคะคุณลดาวัลย์
ค่ะ คราวนี้คำว่าบารมีที่คุณพจนีเอ่ยถึง บารมีแปลว่าอะไรนะคะ บารมีเนี่ยแปลว่าความเพียร ความกล้า ความไม่กลัวที่จะต้องสร้างความดีนะคะบารมีแปลว่าความอดทน
อืม ค่ะ ค่ะ
อดกลั้น คือการเกิดบารมีเนี่ยนะคะ เมื่อเกิดบารมีเนี่ยก็ถือว่ามีการเกิดกุศลผลบุญราศี ซึ่งบารมีนี้ก็จะมีหลายระดับชั้น
อืม
เอาเราว่ากันให้เห็นง่ายๆนะคะ อย่างเช่นบารมีชั้นประถม
อืม อ๋อเริ่มตั้งแต่ชั้นประถมเลย
นะเริ่มประถมเลยค่ะ
ค่ะ
คือต้องมีความเพียรนะคะ เป็นเบื้องต้น
อืม ค่ะ
บารมีชั้นมัธยมก็คือต้องมีความอุตสาหะให้สำเร็จตามเป้าหมายของตนเอง
ค่ะ
บารมีชั้นมหาวิทยาลัยอีกระดับหนึ่งก็คือเราต้องไม่กลัว เราจะต้องทำ
อืม
เราจะต้องกล้าทำความดี ไม่กลัวใครทั้งนั้น อย่างนี้เรียกว่าบารมีขั้นมหาวิทยาลัย
ค่ะ เออความดีเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
ค่ะ
ทำแล้วไม่ต้องกลัวผิดใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะค่ะ ในเมื่อบารมีเนี่ยแยกออกมาหลายระดับชั้นอย่างนี้นะคะ ก็การที่เราจะทำถึงชั้นระดับมหาวิทยาลัยเนี่ย เราก็ต้องไม่กลัวเกรงใคร เราก็ต้องไม่ป้อยอพนะพนอกับใครนะคะ
อืม
เราจะต้องมีความกล้า
อืม
กล้าทำความดี ทั้งต่อหน้า ทั้งลับหลัง ทั้งหลับทั้งตื่น ทั้งภายนอก และที่สำคัญก็คือทำภายในใจด้วย
ค่ะ
นะคะ อย่างนี้เราเรียกว่าบารมีชั้นสูง
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าบารมียังต่ำอยู่ ยังแย่อยู่ อันนี้เราก็ คือเราจะพบได้คืออย่างสำนวนไทยที่ว่าต่อหน้ามาพับลับหลังตะโก อย่างนี้เป็นต้น
อืมเป็นยังไงคะอธิบายหน่อย
ก็คือต่อหน้าเนี่ยเราก็ทำดีกับเขาทุกอย่างนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอลับหลังเขาเนี่ยอาจจะนินทาว่าร้ายหรือมีการกระทำบางอย่างที่ส่งผลให้เขาเนี่ยได้รับสิ่งที่ไม่ดีจากเรากลั่นแกล้งทำนองอย่างนั้นนะคะ
อืม
เหมือนกลั่นแกล้ง
เดี๋ยวอธิบายความหมายของผลไม้ว่า
มาพลับ
ทำไมถึงบอกว่าต่อหน้ามะพร้าวคือมะพร้าวเนี่ยรสชาติเป็นยังไงคะสุกมันแล้วสุกแล้วเนื้อมากหอมหวาน
อ๋อค่ะ
ค่ะลูกใหญ่ใช่ไหมคะลูกมะพร้าวแต่ลูกตะโกเนี่ยลูกเล็กๆนะคะลูกเล็กๆนะแล้วก็รสฝาดรสฝาดถึงแม้จะสุกแล้วก็อาจจะยังมีรสฝาดอยู่ทีนี้สำนวนไทยก็มาเปรียบเทียบว่าต่อหน้าเนี่ยพูดจาดีป้อยอสรรเสริญเยินยอ
ลูกใหญ่ใช่ไหมคะ อ๋อนะคะ อ๋อ ค่ะ ดีทุกอย่าง
หมายถึงว่าหอมหวานดี
ค่ะคนชอบ
พอลับหลังเป็นตะโกตะโกก็คือฝาด
<laughs> ค่ะ
ใช่ไหมคะอันนี้คือสำนวนไทยที่มาเปรียบเทียบนะคะ
เนี่ย ก็ต้อง ถือว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนสมบัติสำนวนนะคะ ตามภาษาสมบัติสำนวนช่างจะคิดสรรสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวเนี่ยเอามาสั่งสอนเป็นข้อคิดอะไรได้มากมายนะคะ
ค่ะ เห็นอีกข้อหนึ่งบอกว่าต่อหน้าส้มโอลับหลังส้มเช้งเนี่ยเป็นยังไงคะ
โอ้ยอันนี้ต้องขอความรู้แล้วค่ะ เพราะว่าส้มเช้งจริงๆไม่รู้จัก <laughs> ลูกใหญ่อันนี้รู้จักค่ะ
ส้มโอนี่ลูกใหญ่ ค่ะเป็นผลใหญ่เชียวแต่ส้มเช้งเนี่ย
ค่ะ
เปลือกหนาคล้ายๆส้มโอแต่จะเล็กกว่า ก็จะปอกยากนิดนึงคือถ้าส้มเขียวหวานอะไรเนี่ยเราสามารถใช้มือปอกได้เลยนะคะแต่ถ้าส้มโอหรือส้มเช้งเนี่ยต้องใช้มีด
อ๋อค่ะ ใช้มือค่ะได้เลยค่ะ อ๋อ
ถึงจะปอกได้เพราะเปลือกค่อนข้างหนาแต่ว่าส้มโอลูกใหญ่ส้มเช้งลูกเล็ก
ค่ะ
ก็เปรียบเทียบได้ว่าต่อหน้าก็โอ้โห คุณดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ แต่ลับหลังก็คืออีกแบบหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะคะเป็นส้มเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน
พูด <laughs> ค่ะ ค่ะ แต่ไม่เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ก็อย่างที่เรา สนทนากันเนี่ยนะคะ เรื่องบารมีชั้นสูงก็คือทำโดยไม่ต้องเกรงกลัวผู้ใด
ค่ะ
ทำอย่างถูกต้อง
ค่ะ
ทำด้วยเหตุผล ทำด้วยข้อเท็จจริง คือถ้าเอาตาชั่งมาชั่งเนี่ยนะคะ เอาตาชั่งตาชูเนี่ย ภาษาโบราณ เอาตาชั่งตาชูมาชั่งวัดแล้วเนี่ย เราถือเลยว่าอันนี้ถูกนะคะ กล้าทำความดีทั้งต่อหน้าและลับหลัง
ค่ะ
คนที่ไม่ดีนะคะ เท่าที่สุดของบารมีชั้นมหาวิทยาลัยแล้วนะ ก็จะกลัวไปหมด ไม่อยากกระทำ เพราะเขากลัวว่า จะถูกด่า กลัวเขาจะนินทา กลัวจะฟ้องร้อง กลัวนู่นกลัวนี่ ก็คือจะไม่กล้าทำอะไร ก็จะไม่ถึงขั้นบารมีระดับมหาวิทยาลัยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนทั่วๆไปเนี่ย โดยพื้นฐานเราก็มีบารมีชั้นประถมก็คือตั้งอกตั้งใจทำงาน ขยันทำงาน ทำงานให้เสร็จไปนะคะ ให้สำเร็จ แต่ว่าเราก็ควรจะมีการพัฒนานะคะ เพื่อให้บารมีของเราเนี่ยสูงยิ่งขึ้น ไม่ใช่ว่าผู้บังคับบัญชาสั่งมาอะไร เราก็ทำส่งเดชไปโดยไม่ได้คิด ไม่ได้มีเหตุผลประกอบ การที่ทำงานโดยขาดเหตุผลประกอบเช่นนี้ เมื่อทำไปแล้วนะคะ เรากลัวคนนู้นคนนี้ กลัวผู้บังคับบัญชา มันก็จะเกิดกรณีที่มีความผิดพลาด ซึ่งอาจจะทำผิดกันต่อๆมาในวัฏจักรของ ไม่ได้ว่านะคะ ของข้าราชการบางคนก็คือรุ่นที่แล้วก็ทำมา คนเก่าก็ทำมา เราก็รับว่าทำตามเขาไป
อืม ทำตามเขาโดยไม่ไตร่ตรอง
ไม่ไตร่ตรองไว้ก่อนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
สิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่าเรายังไม่สร้างบารมีจากชั้นประถมให้พัฒนาขึ้นค่ะ
อืมค่ะ ทีนี้พอพูดถึงเรื่องของการไม่ไตร่ตรองให้ดีเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญทำให้เกิดปัญหาชีวิตได้นะคะคุณลดาวัลย์
ค่ะ
ปัญหาที่เกิดเนี่ยที่เห็นในสังคมไม่ว่าจะในข่าวคราวต่างๆนะคะในเรื่องของการทำงานไม่ว่าจะเป็นระบบราชการหรือว่าการทำงานใน สำนักงานในบริษัทอะไรต่างๆของเอกชนต่างๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของการทำงานเนี่ยทุกคนต้องมีสติ มีสติแล้วก็รู้จักที่จะไตร่ตรองนะคะ ไม่ใช่ทำงานตามสั่งอย่างเดียว
ใช่ค่ะใช่
ซึ่งในการสั่งผู้ที่อยู่เหนือเราขึ้นไปคือผู้บังคับบัญชาเนี่ยหรือว่าหัวหน้างานอะไรต่างๆเนี่ย เขามีหน้าที่สั่ง การสั่งการนั้นอาจจะมีทั้ง ถูกบ้างผิดบ้างนะคะ ซึ่งเราเป็นผู้น้อย ถ้าเราจะไปขัดผู้ใหญ่ไม่ทำตาม ก็อาจจะผิดใจหรือว่าไม่ถูกใจไม่ได้เลื่อนขั้นไม่ได้เลื่อนอะไรอย่างนี้
ค่ะ
เราก็อาจจะไปเกรงกลัวอย่างนั้นนะคะ ก็เลยทำให้เราทำตามโดยที่ ทำผิดๆอย่างที่คุณลดาวัลย์ว่าทำต่อๆกันมา
ค่ะ
รุ่นๆก่อนๆก็ทำกันอย่างนี้ก็เคยทำ
เขาเคยทำ ค่ะ
มันก็ไม่น่าจะผิดอะไรเราก็ทำแต่ <laughs> อาจจะถึงเขาเรียกอะไร ถึงคราวที่มาถึงเราทำอาจจะเป็น
อาจจะผิดก็ได้
ผิดก็ได้
ได้รับคือได้รับความผิดนั้นนะคะ ฉะนั้นพูดถึงว่างั้นก็จะต้องเป็นความจำเป็นใช่ไหมคะสำหรับคนทำงานที่จะต้องรู้กฎรู้ระเบียบรู้ข้อบังคับเบื้องต้นขอบเขตของกฎหมายที่ควรจะรู้ในการทำงานใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ นะคะเพราะฉะนั้นเวลาสอบเข้าทำงานเนี่ยเขาถึงมีกฎมีระเบียบต่างๆให้เราศึกษา อ่านจนแตกฉานแล้วก็มาสอบ
ค่ะ
เมื่อเราสอบเราทำความเข้าใจเรารู้เราถึงทำข้อสอบได้เราถึงเข้าไปทำงานได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราไม่เข้าใจเราทำไม่ถูกเราก็ไม่สามารถจะผ่านเข้าไปทำงานได้แต่ว่าทั้งที่รู้กฎระเบียบต่างๆข้อบังคับต่างๆพอไปถึงวัยทำงานที่อยู่ในสภาวะหรือสถานการณ์
มัน
อย่างใดอย่างหนึ่งก็
มีองค์ประกอบหลายอย่างนะคะค่ะ
มีองค์ประกอบหลายอย่างในเรื่องของการทำงาน
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้เราผิดพลาดได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นขอฝากให้ท่านว่าทุกท่านควรจะมีสติ นะคะควรจะมีสติเพราะเห็นตัวอย่างมากมายอย่างตรงนี้เนี่ยหลวงพ่อจรัญท่านได้เล่าให้ฟังว่า มีตัวอย่างว่ามีคนที่มีปัญหาในเรื่องของการทำงานแล้วถูกตั้งกรรมการสอบสวนนะคะ พอสอบสวนแล้วปรากฏว่าจะโดนไล่ออกแน่นอน
อ๋อ
ก็ทำให้เกิดปัญหาชีวิตขึ้นมา
ค่ะ
ปัญหาชีวิตเป็นยังไงล่ะมีลูก3คน
โอ
มีภรร้ยาที่เป็นแม่บ้านไม่ได้ทำงานไม่ได้สร้างรายได้
ไม่ได้ทำงาน ค่ะ ค่ะ
สามีทำงานคนเดียวอย่างนี้ถ้าเขาถูกไล่ออกแล้ว เงินบำเหน็จบำนาญก็ไม่มีใช่ไหมคะ
จะเดือดร้อนทั้งครอบครัวค่ะ
จะเดือดร้อนทั้งครอบครัวเขาก็บอกว่าถ้าเขาถูกไล่ออกเนี่ยเขาจะทำยังไงเขาทุกข์มากมีความทุกข์มากจะแก้ปัญหาตัวเองยังไงก็แก้ไม่ได้ก็หอบลูกหอบเมียมาหาหลวงพ่อมาเล่าความทุกข์ให้หลวงพ่อฟังนะคะหลวงพ่อท่านก็บอกว่า
ค่ะ
ท่าน เกิดความสงสารมากว่า จะช่วยยังไง เขาก็บอกให้หลวงพ่อช่วยดูให้หน่อยว่า เขาน่ะทำกรรมมาขนาดไหน เขาจะถูกไล่ออกจริงๆไหม หรือจะโดนแค่ว่ามีความผิดแต่ยังได้รับเงินอยู่อะไรอย่างนี้
ค่ะ
ก็มาให้หลวงพ่อดู หลวงพ่อก็บอกว่า เมื่อก่อนที่จะทำก็ไม่คิดก่อนเนาะ พอทำไปแล้วน่า ถ้ามีปัญหาน่าจะมาปรึกษาหลวงพ่อว่างี้
คือผมเป็นลูกน้องเขาอะครับหลวงพ่อ
น่าจะมาปรึกษาหลวงพ่อว่าถ้าเกิดปัญหาอย่างนี้ เอ๊ะ ทำอย่างนี้มันจะผิดไหมมาปรึกษาหลวงพ่อ
<laughs> ค่ะ
หลวงพ่อจะได้แนะนำ แต่นี่ทำไปแล้วมาเกิดปัญหา
ทำไปแล้วอืม
แต่ท่านก็ได้แนะนำว่าถ้าเราทำไปแล้วนะคะ ก็ขอให้แก้ไขในเรื่องของปัญหาชีวิตเราว่าเราเชื่อฟัง ผู้ที่สั่งการเราอย่างเดียว โดยเราไม่ใช้สติไตร่ตรอง
ค่ะ
ไม่ดูที่กฎ ระเบียบหรือข้อบังคับ
ระเบียบค่ะ
ในเรื่องนั้นๆ ในเรื่องของการทำงาน เราก็ จะมีสิทธิ์พลาดได้
มันก็จะเลี่ยงไม่ได้เพราะเราทำผิดระเบียบจริงๆค่ะค่ะ
ใช่ ผิดระเบียบจริงๆ ทีนี้ ทำผิดแล้ว ถามว่าจะไปโทษผู้บังคับบัญชาว่าสั่งให้ผมทำอย่างนั้นอย่างนี้ โอ้พอถึงเวลานี้ถามว่าผู้บังคับบัญชาก็อาจจะอ้างได้ว่าอ้าวคุณไม่ดูกฎระเบียบเหรออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ คือบางทีการสั่งงานอะไรเนี่ยก็มีบ่อยครั้งนะคะที่ว่าของในหน่วยงานหรือว่าวงการทั้งหลายคือสั่งด้วยวาจาที่ไม่มีลายลักษณ์อักษรอันเนี้ย
ค่ะ
อันตรายมากนะคะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งคนที่รับคำสั่งเนี่ยเนื่องจากว่าเราเป็นลูกน้องหรือว่าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาอันนี้เราก็จะไปบอกว่าท่านช่วยเขียนสั่งอะไรเนี่ยก็ไม่ได้อีกเหมือนกันนะคะก็เป็นความอึดอัดฉะนั้นการที่คุณพจนีบอกว่าเราสอบมาเราศึกษาระเบียบวินัยมาอันนั้นไม่ใช่เพื่อการสอบอย่างเดียวนะคะมันเป็นการนำไปใช้ในเมื่อเราสอบได้แล้วเนี่ยเราต้องนำมาใช้มาศึกษาเพื่อป้องกันตัวเองนั่นเองล่ะค่ะ
ค่ะ เพื่อการนำไปใช้ ค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดด้วยนะคะว่า ถ้าเราถูกปัญหาอย่างนี้จนทำความผิดร้ายแรงหรือว่าเรียกว่าผิดวินัยถ้าเป็นข้าราชการนะคะก็เรียกว่าผิดวินัยร้ายแรงถ้าถูกให้ออกไปแล้วถามว่าจะไปทำงานใหม่เนี่ย จะไปทำที่ไหนใคร
ค่ะ
จะยินดีต้อนรับเรา
ค่ะ
เพราะบุคคลนี้เคยทำความผิดมาวินัยร้ายแรงมา
คือเขาเรียกว่าอะไรคะภาษาไทยชนักปักหลังใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ใช่ใช่ก็มีชนักปักหลังจะไปทำงานกับใครสังคมไหนก็ไม่ยินดีต้อนรับใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้แหละคือปัญหาชีวิตที่ว่าทำให้เรา เกิดปัญหานะคะ หรือที่จะเรียกว่าเวรกรรมแต่ปางก่อนแต่เป็นเวรกรรมที่มาทำปัจจุบันใช่ไหมคะ
โอ้ใช่ค่ะ ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ปัญหาที่เกิดมาจากเวรกรรมแต่ปางก่อนเนี่ยนะคะ หลวงพ่อท่านก็แนะนำว่า คือคนที่เกิดปัญหาทุกอย่างเนี่ย สุดหนทางสุดท้ายมักจะหันหน้าไปไหนคะ
เข้าวัดอย่างเดียวค่ะรวมถึงบั้นปลายสุดท้ายด้วยนะคะ <laughs> ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็หันหน้าเข้าวัดเพื่ อพึ่งพระนะคะ เพราะฉะนั้น ทางหลวงพ่อจรัญเนี่ยท่านก็บอกว่าถ้ามาพึ่งพระ พระจะบอกอะไร พระก็บอกว่า ให้สวดมนต์นะคะ สวดมนต์บทพาหุงมหากา นั่งเจริญกรรมฐานเข้า อย่าร้องไห้ร้องห่มตีโพยตีพายไปเลย
ค่ะ
ให้มาฝึกสติ ฝึกสติ
อ๋อฝึกสติ
ฝึกสมาธิ ฝึกสมาธิ ฝึกสติ นั่งไปฝึกดูจิตดูใจของตัวเอง เมื่อไปถึงระยะหนึ่ง เราก็จะคิดได้
ค่ะ
ว่าปัญหานี้มันเกิดมาอย่างนี้ มันจะแก้อย่างไร
ค่ะ
คืออย่างพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเราสามารถรู้ได้ด้วยตนเอง เมื่อจิตของเรา
ค่ะ
มีการฝึกที่ดีพอนะคะ เพราะฉะนั้นท่านก็แนะนำว่าให้ทำจิตใจให้สบายนะคะ ถ้ามันเกิดมาแล้วก็ต้องยอมรับในส่วนที่เรากระทำไป แต่เมื่อเรายอมรับแล้ว เราก็ ถอนจิตมาจากความทุกข์นั้นซะ
เพื่อหาหนทางแก้ไข
ปล่อยวางมันซะ ค่ะ ปล่อยวางหาหนทางแก้ไข ทำจิตใจให้สบายให้โล่งให้โปร่ง หาวิธีการใหม่นะคะ
ค่ะ
เพื่อจะแก้ปัญหานั้นนะคะ ทีนี้ ในเรื่องของการแก้ปัญหากฎแห่งกรรมของชีวิตเนี่ย หลวงพ่อก็บอกว่าแก้ได้ด้วยกรรมฐาน ก็คือการฝึกสมาธินี่แหละนะคะ เพราะนั้นกรณีนี้ก็ ขอให้นั่งกรรมฐาน จึงจะมีประโยชน์แก้ปัญหาเรื่องกฎแห่งกรรมของชีวิต ผ่อนหนักให้เป็นเบา เมื่อเบาหายไปมีหลายรายที่ว่า เมื่อ สิ่งที่เราทุกข์หนักเนี่ย เราปล่อยเราวางเราฝึกจิต มันผ่อนความหนักออกไปแล้ว
ค่ะ
ความเบาก็เกิดขึ้น เมื่อความเบาเกิดขึ้น คนเราก็ เขาเรียกอะไร ก็จะ มีจิตใจที่ มีความหวัง ที่ว่ามีสติปัญญาที่คิดจะไปทำ สิ่งอื่นๆได้ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ
ก็ ค่ะเหมือนอย่างคนในที่ช่วงที่ผ่านมานะคะภาวะเศรษฐกิจในกรุงเทพ คือคนถูกไล่ออกจากงานนะคะหรือว่านิสิตจบใหม่ไม่มีงานเขาก็กลับไปบ้านนะคะไปทำเกษตรกรรมพอเพียงซึ่งบางคนประสบผลสำเร็จมากมายนะคะอันนี้น่าเป็นตัวอย่างค่ะเป็นตัวอย่างที่ดี
ค่ะ หาวิธีการใหม่ ค่ะ ค่ะ โอ้ น่าชื่นชม น่าชื่นชม
ที่คุณพจนีบอกว่าเมื่อเรามีสติเราก็จะมองหาช่องทางใหม่หนทางใหม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้มาเล่าถึง อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ กฎแห่งกรรม หลวงพ่อท่านเล่าว่ามีเศรษฐีคนหนึ่งที่ว่าเจ็บป่วยแล้วท่านได้ไปเยี่ยมนะคะ เมื่อหลวงพ่อไปเยี่ยมเขาก็ดีอกดีใจมาก ดีใจมากนะคะ การป่วยเนี่ยเขารู้เลยว่าเขาจะต้องตาย
ค่ะ
รู้ว่าจะต้องตาย แต่พอ หลวงพ่อไปเยี่ยม เขาก็ดีใจ ใจฟูขึ้นมา ใจฟูขึ้นมา
ค่ะ
มีสติดี พูดคุยกับ หลวงพ่อว่าตอนนี้เนี่ยเขารออย่างเดียวคือรอลูกสาวที่ ไปอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น
อ๋อ
รอลูกสาวมา พอลูกสาวมาวันนี้ พรุ่งนี้ตาย
ค่ะ อ๋อ
พรุ่งนี้ตาย อันนี้เราจะเห็นได้บ่อยๆนะคะ ในชีวิตของพ่อแม่เนี่ย
ค่ะรอลูกอืม
เห็น หลายรายเลย อย่างที่ผ่านมานี่ก็ ตัวเองก็เคยเห็นที่เขาบอกว่า ทำไม ยังอยู่ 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 ทั้งๆที่ว่าอาการหนักแล้ว
ค่ะ
รอลูก
อืม
ลูกที่อยู่ทางไกล พอลูกมาเท่านั้น วันรุ่งขึ้นเขาก็ไป
หมดห่วง
หมดห่วงคืออยากให้ลูกมาเห็น
ค่ะ
หรือว่าอยากเห็นลูก
ค่ะ
ให้ครบทุกคนอะไรอย่างนี้ คือหมดห่วง
ค่ะ
ทีนี้เขาก็เสียชีวิตไปนะคะ ทีนี้ ญาติของเขาก็เป็นเศรษฐีมากมายเลยนะคะ เขาก็ ฝากบอกว่าเขาต้องการเอากระดูกของเขาเนี่ยไปเก็บที่วัดของหลวงพ่อ เพราะอะไร เพราะวัดนี้ มีแต่คุณงามความดี มีแต่คนไปสร้างความดี เขาก็เลยอยากฝากชีวิตของเขา
ค่ะ
วาระสุดท้ายฝากกระดูกไว้ที่นี่นะคะ
ค่ะ หวังว่ากัลยาณมิตรกัลยาณธรรมที่รับฟังอยู่ทางบ้าน คงจะได้รับฟังหรือได้รับประโยชน์จากการสนทนาธรรม ในวันนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการบริหารสถานีวิทยุกระจายเสียงพุทธศาสนามจรนครราชสีมา และขอขอบคุณเจ้าหน้าที่บันทึกเสียง คุณสุทินวันนา คุณปองสิทธิ์วันนา ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกๆท่านเทอญ